ครับ มื้อนี้พ้อกับช่อง ลูก ชายหล่าคือเก่าครับ มื้อนี้ผมสิพามาตีปลาข่อครับ ใส่เหยื่อที่ใส่ก็เป็นกบยางน้าโทนคือเก่าอะครับ ลองมึงครับ หลังเลิกงานจะมีโตบ่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง ได้แล้วครับ มาแล้วครับพี่น้อง เป็นปลาข่อใส่สวยๆเลยครับ นี่ครับ กัดกบยางน้าโทนครับ นะครับ คอใส่สวยเลยครับใส่ นะครับ ขอฝากผลงานกบยางน้าโทนด้วยนะครับ ครับ เป็นกบยางตัวใหม่ล่าสุดของน้าโทนครับ ขอฝากน้ำเลยครับ ขอบคุณครับ